เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
ราตรีหนึ่งยาวนานสำหรับคนผู้ตื่นอยู่ ระยะทางโยชน์หนึ่งยาวไกลสำหรับคนผู้เมื่อยล้า สังสารวัฏยาวนานสำหรับคนพาลผู้ไม่รู้แจ้งสัจธรรม
ตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆ
สวัสดีค่ะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังนั่งเอกเขนกอยู่ที่ไร่เอกเขนกนะคะไม่ได้อยู่คนเดียวกับคุณเอกแล้วนะคะอยู่กับคุณเอกและคุณวันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเอกและคุณวันคุณวันนี่เป็นใครคะ
อ่าเป็นภรรยาคู่ชีวิตครับผม
ค่ะแล้วก็เป็นคู่ชีวิตที่โอ้โหต้องกล้าหาญมากเลยนะตอนที่เขามาจีบแรกๆเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ไหมคะ
ก็ปกติ
<laughs> ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะคะตอนนั้นเนี่ยมีจุดหักเหของชีวิตอย่างไรคะ
ก็ตอนแรกก็คือช่วงที่แบบแต่งงานใหม่ๆเขาก็ยังไม่ได้ก็ปกติใช่ไหมคะแล้วพอแบบช่วงสามปีผ่านไปเขาก็เริ่มแบบว่ารู้สึกว่าเขาก็มาชวนว่าไปอยู่ต่างจังหวัดกันไหม
ค่ะ ค่ะ รู้สึกยังไงคะ
ตอนนั้นก็แอนตี้เลยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนกรุงเทพเกิดกรุงเทพญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็อยู่กรุงเทพ
เหรอคะ ค่ะ
แล้วก็อยู่ดีๆแบบตอนที่เป็นแฟนกันก็ไม่เคยมีแผนว่าจะแบบเอ้ยเราเดี๋ยวเราแต่งงานแล้วไปอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยแต่พอแบบว่าช่วงนั้นที่เขาชวนนะคะเราก็รู้สึกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้
ค่ะค่ะ เออค่ะ
เราจะไปอยู่ต่างจังหวัดยังไงแล้วชวนมาทำไร่
เออ ค่ะ
ทำไร่คือแปลว่าต้องมาปลูกผัก
ทะเลาะกันไหมคะ
ทะเลาะค่ะสามปี
ทะเลาะกันนะคะ
ทะเลาะกันสามปี
เวลา เวลาที่เออคุณคุณวันบอกว่าทะเลาะค่ะตกใจค่ะถ้าเป็นไก่นะคะอุ้ยไม่ใช่เสียงอย่างนั้นเลยนะคะเธออ่อนโยนมากเลย
คือจริงๆแล้วตลอดสามปีที่เราแบบพยายามปรับทัศนคติกันทุกครั้งที่ผมพูดคำว่าเชียงใหม่วันจะน้ำตาไหล
อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วเราเองก็จะนอนคุยกับกำแพงอยู่สามปีเพราะคุยให้ใครฟังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องออกจากกรุงเทพมาใช้ชีวิตอย่างนี้กัน
อ๋อ อืมอืม อืม
ทุกคนก็ไม่เข้าใจพอตอนที่กินข้าวกับน้องๆที่ออฟฟิศแล้วก็จะเล่าว่ากรุงเทพมันแบบไอ้นั่นก็รถก็ติดงานก็เป็นอย่างนี้นะ
อืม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 
น้องมีคนหนึ่งก็พูดพี่เอกหลุดโลกอ่ะ
อ่าใช่
พี่เอกเราทำงานเครียดเธอแทบตายแล้วพี่ยังกินข้าวสบายใจสบายใจได้ไหมอ่ะ
หลุดโลก ค่ะ อ่า ค่ะ
มาพูดอะไรอย่างเงี้ยหลุดโลกกันอ่ะเราก็รู้สึกแย่กับชีวิต
ค่ะ
ว่ามันเราก็เลยไม่อยากคุยกับใครเลยเพราะว่าพอคุยทุกคนจะบอกว่ามันเป็นความคิดหลุดโลก
อืม อืม
แล้วก็ แต่เราก็ยังอยากทำสิ่งเนี้ยแต่เราก็ทุกข์กับคำนี้มาแต่วันหนึ่งเรามาเจอคุณป้าคนหนึ่ง
เออ
คุณป้าเขาปลดล็อกคำนี้ให้ผมผมก็เล่าเล่าเรื่องนี้เขาฟังว่าป้าผมเจอคนเนี้ยคนบอกว่า
คือ
ผมหลุดโลกอ่ะป้าผมควรจะทำยังไงดีป้าเขายิ้มยิ้มแล้วตอบกลับมาว่าหลุดโลกก็ดีแล้วไงอ่ะลูก
ค่ะ
เราหลุดจากโลกมาแล้วว่าปล่อยคนที่เขาหลงโลกอยู่เขาอยู่ไปสิ
ฮะ อ้อย
มันแบบมันปลดล็อกวิธีคิดในวันนั้นนะฮะว่าเออจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ไปไม่ได้คิดในบริบทของคนที่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วนี่ทำไมแล้วเราจะไปทุกข์กับเขาทำไม
อ่าอ่าอ่า ค่ะ อ่า อ้าวคุณหลุดแล้วเขาหลุดไหมคะ <laughs> วันนั้นนะคะ กลับมาคุยกันอีก
ก็ก็หลังจากสามปีที่เรา
อ่า
คุยเริ่มทำให้เขาเห็น
ค่ะ
การที่มาบุกเบิกที่นี่จากเดิมที่วันมาปีละครั้ง
ค่ะ
ก็เริ่มเป็น หกเดือนครั้งแล้วก็คอยอัปเดตงานให้วันฟังว่าวันนี้เราขุดบ่อเสร็จแล้วนะบ่อที่วันอยากให้ขยายขยายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
พอเราเริ่มเปิดใจอะค่ะ
ครับ เออ
เราก็รู้สึกว่าเราเปลี่ยนจากพลังงานที่ anti เขาอะค่ะเป็น support เขา เพราะจริงๆเรารู้สึกว่าเรากลัวมันเป็นแค่ความกลัวที่เราไม่กล้าเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ
เพราะว่าการที่เขา ชวนมาอยู่ต่างจังหวัดอะมันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยพอเราเปิดใจแล้วมา support เขาว่าเราตั้งคำถามใหม่กับตัวเองว่าทำยังไงให้เรามาอยู่ตรงนี้ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราวันก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเปิดใจต่างหากไม่ว่าจะทำสิ่งใดอะค่ะถ้าเราเปิดใจอะแล้วเราจะทำได้ดี
เปิดยังไงคะเปิดใจอะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะเปิดยังไงคะ
คือสิ่งที่เขาบอกในการที่จะมาทำความฝันนะคะจริงๆอะเราเห็นแล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
เขาอยากที่จะมาทำวันนั้นที่เขาพูดนะคะเขาอยากจะทำสถานที่นึงให้เป็นที่เรียนรู้ เป็น learn stay อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแหละแต่ว่ามันเป็นความกลัวของเราอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็รู้สึกว่ามันจะไปรอดหรอเราจะ
อืม
มีรายได้จากตรงไหนแล้วเราจะไปอยู่ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอหลังจากนั้นเรารู้สึกว่าสามปีแล้วถ้าเราถ้าเราไม่ปรับไม่ปรับความคิดเราเราอาจจะต้องเลิกกัน
ค่ะ โอ้โหขนาดนั้นเลย
เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้แบบคือเรายังรักกันอยู่ค่ะ
อืม
ณนาทีตรงนั้นมันเหมือนสามปีผ่านไปแล้วทะเลาะกันจนแบบมันหาทางออกไม่ได้แล้ว
แต่ก็ยังรักกันอยู่
ค่ะคนที่เราเราจะต้องคนที่ต้องเปลี่ยนคือเราแหละ
ค่ะ ทำไมคุณโชคดีอย่างนี้อ่ะ
ก็ โอเคครับอันนี้ยอมรับครับ
อืม
<laughs> ก็ก็จริงๆตลอดสามปีแล้วนะครับที่เรานั่งผมนอนคุยกับกำแพง
ค่ะ
แล้วก็พยายามหาวิธีทำให้เขาเข้าใจ
ค่ะ
มันจนเกือบจะไปสู่สภาวะซึมเศร้าเหมือนกันนะครับก็ก็แต่โชคดีที่เขาปลดล็อกให้ว่าเอองั้นเรามาทำอะไรกันที่จริงจังแล้วก็
เออค่ะ ใช่ ค่ะ
ทำให้เขาอยู่ได้นะมันก็มันก็เลยทำให้
ค่ะ
เกิดสภาวะที่มันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเช่นเรื่องไอเดียเปิดร้านกาแฟเดือนละสิบวันเนี้ยก็เป็นไอเดียจาก
ค่ะ
แรงบันดาลใจเขานะก็คือเราบอกว่าวายบอกว่ามาที่นี่จะทำอะไรบ้างบอกว่าก็จะเปิดร้านกาแฟให้วันนะแล้วเดี๋ยวพี่จะปลูกผักถ้าเปิดทั้งเดือนขายไม่เอาเราเปิดสักเดือนขายเดือนละสิบวันก็โอเคอยู่แล้วเราก็บอกงั้นเอาโอเค
อ่า ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
งั้นเราขายเดือนละสิบวันนะวันมันก็เป็น หนึ่งในจุดประกายการเปิดร้านกาแฟเดือนละสิบวัน
คุณโชคดีนะเขารักคุณน่ะแล้วคุณก็รักเขารักกันเนาะคุณบอกว่ามีคำว่า fake fact และคำว่า fluke นะคะ fact เนี่ยหรือความจริงเนี่ยทำซ้ำได้การที่จะทำสิ่งยิ่งใหญ่แบบนี้ให้คนอื่นทำซ้ำได้เนี่ยอะไรคะที่เป็นหัวใจเราบอกเราจะพูดเรื่องอริยสัจสี่กันด้วย
ก็จริงๆแล้ว คือแฟกต์มันคือนอกจากเป็นเรื่องของการทำสำนักมันเรื่องเรื่องจริงด้วย
อืม อืมมันต้องจริงสิคะ
ต้องจริงฮะถ้าถ้ามันจริงมันพิสูจน์ได้
ค่ะ ค่ะ
มันอากาลิโก
โอ้ว้าว
ดังนั้นมันคลาสสิกทุกคนมาต้องรู้สึกว่ามันคลาสสิกก็คืออากาลิโก
ใช่ อ่า อากาลิโกนะคะแปลว่าไม่ขึ้นกับกาลเวลาเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็อย่างนั้นคลาสสิกค่ะ
นะครับ ไม่ไม่คือ ใช่ นะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ไล่อย่างนี้กำลัง
ค่ะคำถามอีกคำถามหนึ่งถ้ามันทำแบบนี้ยากคุณบอกทำซ้ำได้ใครเขาจะทำคะมีคนเริ่มทำแล้วยังคะ
มีแล้วครับคือจริงๆแล้วมีหลายๆคนอ่านเรื่องราวเราผ่าน Facebook
ค่ะ
อ่านเรื่องราวเราผ่าน บทสัมภาษณ์ต่างๆมาหาเราถึงนี่มาดูคือสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสุขมันเรียบง่าย
ค่ะ
พ่อที่อยู่ในต่างจังหวัดพาลูกมาดูแล้วบอกว่าลูกดูสิพี่เอกเขาก็ทำได้เรากลับมาบ้านเรากันไหม
ค่ะ อ่า
หรือว่า เด็ก ลูกพาพ่อมาดูพ่อมาดูสิที่ไร่คนอื่นเขาปลูกอินทรีย์เราเลิกเคมีแล้วมาปลูกกินกันไหม
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเราสร้างแรงบันดาลใจให้ คนทุกกลุ่ม ฉะนั้นสิ่งที่ไร่กำลังทำเราไม่ได้ทำที่ niche market ตลาดเล็กๆหรือ
ค่ะ
mass market เราทำเขาเรียกว่า unique market ตลาดที่มีความเฉพาะเจาะจง
ยูนิ ชิ้นเดียวในโลก
ใช่
<laughs>
ทำนองที่ว่าเข้าสู่เขาถ้าเกิดเขายังเป็นวัยรุ่นเขาจะมาแค่โซนธรรมดา
อ่า ค่ะอ๋อ
ถ้าเขามาแล้วเขาอยากประกอบสัมมาชีพเขาจะไปโซนธรรมะไอ้โซนธรรมชาตินะครับ
ก็ ค่ะ ธรรมชาติก่อนค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเขาอยากสงบกับชีวิตเขาไปโซนธรรมะ
ค่ะ อ่านะคะ
ฉะนั้นเราจับ segment ที่เป็น unique ที่
ค่ะ
สื่อสารกันเรื่องนี้
ซึ่งสาม segment นี้ก็คือการตอบโจทย์ของ คำสอนพระพุทธเจ้าที่บอกว่าอยู่ซ้อนกันแล้วก็ละ สุขแล้วก็ละทุกข์ไม่ติดสุข
เออใช่ครับ
ละชั่ว
ละชั่ววางดี
ละชั่ววางดีเห็นไหมคะพูดก็พูดผิดละชั่ววางดีตอนนี้ความสุขของคุณคืออะไรคะ
ความสุขของเราจริงๆแล้วนะครับก็คือการที่ได้ตื่นมาทุกวัน แล้วก็ได้ใช้ชีวิต
ค่ะ
อย่างที่เราได้ใช้
ค่ะ
โจทย์หนึ่งของการของการที่เราทำไร่เนี้ยตอนที่คุยกับวานไว้ก็คือ เราทำเพื่อจะได้ไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
แล้วพอถึงวันนี้เราขยายความว่าทำเพื่อไม่ต้องทำอะไรคือเพื่อไม่ต้องทำอะไรที่เราไม่อยากทำ
อ่า
และเพื่อทำอะไรที่เราอยากทำ
ค่ะ
มันคือความสุขแล้วครับ
คุณวันคะความสุขคืออะไรคะตอนนี้
ความสุข ความสุขก็คือการที่เราได้เรียนรู้หัวใจตัวเอง
อืม
โดยที่มันสะท้อนจากผู้คนที่เข้ามา
อ๋อค่ะ
แล้วก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่พี่เอกได้ถ่ายทอด
ค่ะ
ก็คือการที่อยู่ที่ไร่ทำให้เราได้สัมผัสถึงความธรรมดา ธรรมชาติ แล้วก็ธรรมะจริงๆ
ค่ะ คุณทราบไหมคะทั้งสองคนว่าคุณกำลังแบ่งปันความสุข ที่ไม่มีขอบเขตเลยให้คนเขาไปทำต่อกัน อันนี้ได้บุญมากเลยนะคุณ
ขอบคุณครับ คือจริงๆแล้วเรามีกำลังใจหนึ่งคือพระเจ้าท่านให้ให้ท่านได้ให้สาระหนึ่งว่าผู้ที่ เราสามารถที่จะเจริญได้ทางโลกและทางธรรมสาระนั้นคือโสดาบัน
ค่ะ อ๋อ
เรา เราเรามีช่องว่างที่เราจะสามารถอยู่บนโลกได้ แล้วก็วางโลกได้
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังฝึกทางโลกอ่ะทุกคนฝึกเป็นคนฉลาด
ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว ฉลาดกับปัญญาคนมีคนฉลาดคนมีปัญญาต่างกันยังไงรู้ไหมครับ
อืมต่างกันยังไงคะ
คนฉลาดจะชอบแก้ปัญหา
อืม
คนมีปัญญาจะวางปัญหา
อ๋อ
เพราะนั้นแต่วางไม่ใช่การละทิ้งนะ
ค่ะ ค่ะ
มันคือการปล่อยวางเพราะนั้นไร่เอกเขนกถ้าพุทธศาสนา
คือการ
ธรรมะจะสอนว่า ให้ปล่อยวางแต่ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่เราถืออยู่ปล่อยวางมันกระทบ
อืม
พระพุทธเจ้าท่านสอนสิ่งนั้นซึ่งลึกซึ้งมาก ในหลวงท่าน ผมตีความว่าท่านกำลังบอกให้วางแล้วค่อยปล่อย มันจะไม่กระทบกับผู้อื่นใช่
อ๋อมันจะไม่กระทบผู้อื่น
ฉะนั้นเรายังปล่อยวางไม่ได้เราวางก่อนแล้วค่อยปล่อย
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นเราจะไม่กระทบกับผู้อื่นแต่ถ้ายังวางไม่ได้
ค่ะ
ไล่เอกเนกในโซนธรรมดาเราสอนให้ปล่อยว่าง
ค่ะ อ๋อ
ปล่อยว่างเนี่ยหมายความว่าปล่อยว่างเหมือนแท็กซี่นะครับว่างแต่ขับหาผู้โดยสารเมื่อมีงานเราก็รับผิดชอบทำเต็มที่แต่ไม่มีผู้โดยสารเราก็อย่าไปทุกข์กับมันเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ายังปล่อยวางไม่ได้ ให้วางปล่อยก่อน
ค่ะ
แต่ถ้าวางปล่อยไม่ได้ก็ปล่อยว่างก่อน
ค่ะ
ฉะนั้นเอกเขนกคือปล่อยว่าง
โอ้อันนี้มีความหวังขึ้นมาเลยว่าคนธรรมดาอย่างเราก็คงจะทำได้นะคะ
ใช่ ปล่อยว่างคือสภาวะเอกเขนกคือพร้อมจะเพียรพร้อมจะพัก
พร้อมจะเพียรพร้อมจะพัก ค่ะ
มันคือโหมดหนึ่งซึ่ง ภาษาฝรั่งถ้าเราทำงานกับคอมพิวเตอร์จะเจอโหมดคนจะชอบทำที่โหมด Active แล้วก็ Sleep
อ่า
ที่จริงแล้วพร้อมที่พร้อมจะพักมีโหมดคอมพิวเตอร์มีโหมดหนึ่งที่ ดีที่สุดเลยนะครับ Standby
โอเค คุณมันเท่มากเลยนะธรรมะแบบของคุณเนี่ยขอบคุณมากธรรมะแบบไร่เอกเขนกนี่คือเอกเขนกจริงๆขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะขอให้ความรักของคุณนะแบ่งปันต่อโลกนี้ต่อไปนะนี่คือรายการชีวิตไม่สิ้นหวังนะคะยังมีอีกตอนหนึ่งค่ะตอนวันพรุ่งนี้เราจะไปเดินอยู่ในไร่เอกเขนกนี้ไปสวนผักกันและไปดูซิว่าผักสอนธรรมะอะไรอีกนะคะธรรมะเท่ๆจากไร่เอกเขนกเชียงใหม่ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เป็นกำลังใจ